เสียไก่เสียบเหนียงกินเงียบ่ได้ อันนี้เป็นเดือยของ แดงใบเงิน แดงใบเงินนะครับ ตัวนี้เป็นเดือยของ ล้านห้าแสน ตัวนี้เป็นเดือยของล้านห้าแสนจูเนียร์ นี่เนี่ยแนวตัดมัน <laughs> ไปดิ ตัดออกตัวตีกันเมื่อไรมัน เลี้ยงสอดมันแหลมเงา อ่า ตัดออกไว้เอา เลยเดือนไว้เอาไว้เบิ้ง อ่าเอาไว้เบิ้งป้องกันอันตราย มันตีกันมันเก่งอ่ามันเก่งทางตี เอาข้อนี้ละ ไอ้ตัวเก่งๆนี่เลยนี่ ไอ้ตัวเก่งๆ ของแดงใบเงิน คู่ปรับของแดงใบทองแดงใบทองตายละเจอเดือย อันนี้ล้านห้าแสน ล้านห้าแสน เอ่อ มือปราบของเขาไส้ <laughs> เขาไส้หัวสมองแตกตายเจอเดือย อันนี้ จูเนียร์ ล้านห้าแสนจูเนียร์จูเนียร์นี่เคยถือเดือยของ ล้านห้าแสนตัวนี้ ทิ่มเข้าไปที่เหนียงหน้าอก ปรากฏว่าจูเนียร์เกือบตายกินเงียบ่ได้จอยว่ำจอยแว่อยู่ตอนนี้สมบูรณ์แล้ว เมื่อกี้ตัดเดือย ตัดทั้งสามตัวเลย ส่วนสมหวังเงินล้านไม่ได้ตัดเพราะไม่มีเดือยตอนนั้นลูกพันธุ์ผสมมันมีเดือยเลยเดือยขุด <laughs> บ่มีเดือยตัวนั้น ตีกันเราหันตัดนะเอาบัดนี้พอดีเสมอกันบัดนี้ เจอกันแล้วระหว่างแดงใบท่อแดงใบเงินกับสมหวังเงินล้าน นำกันแล้วหันบ่เสียเปรียบแล้วบัดต่างคนต่างบ่มีเดือย ส่วนไอ้จูเนียร์นี่ไม่รู้ไปไหนตัดเดือยแล้วเลือดออกนิดหนึ่ง หมูเลือดบ่ออกเลย สองตัวนี้เลือดบ่ออก แดงใบเงินเลือดบ่ออก ล้านห้าแสนเลือดบ่ออก สมหวังเงินล้านไอ้ล้านห้าแสนจูเนียร์นี่เลือดออกแห้ง ตัดแล้วท่าแอลกอฮอล์ให้ หลุดมือแล่นเข้าป่าบ่ต้องว่าอยู่เดี๋ยวนี้ต้องใส่เก็บแผล เอาเดี๋ยวก็ออกมาแล้วทำซ่อมมันก่อน